นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเด็กเกเรภาคสองครับ นี่ครับเขากำลังขี่รถกันอยู่
อะไรเหรอ ไปแล้วนะครับ
โอ้โหขว้างสองไม่โดนเขาขว้างของ เนี่ยเขาจะเข้ามาแล้ว เด็กดื้อ เด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อไม่ดี ต้นไปวางแผนกัน อ้าวเด็กเด็กเขาบอกว่าห้ามวางแผนเราก็ไม่ต้องวางแผนนะครับ เราไปสู้เลย เด็กกำลังเก็บอาวุธอยู่ครับ เด็ก นี่ครับเด็กเขาหาเรื่องเด็กเขาช่วยหาเรื่อง นี่โชว์เหนือโชว์เหนือ นี่โชว์เหนือโชว์เหนืออาวุธหล่นแล้วอาวุธหล่นแล้ว วันอาวุธ ไปแล้วไปแล้ว นี่ เด็กดื้อ เด็กดื้อครับเด็กดื้อชอบชอบทำร้ายคนอื่น นิสัยไม่ดีครับ ก็ขอลาคลิปวิดีโอนี้แค่นี้ครับวันครับ เอ้ยขออภัยครับก็ขอลาคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับ บ๊ายบาย